ข้อที่เก้า ทำไมไม่เข้ารอบสิบหกคน ก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะเนี่ย ทำไมไม่เข้ารอบสิบหกคน แอนตอบเองไม่ได้ ไม่ควรตอบ แอนคิดว่าทุกคนตั้งใจทำ ดิฉันถามกลับ คนที่ตั้งคำถาม ทำไมคุณไม่ให้เกียรติ คนที่เขาเข้ารอบ โดยการศึกษาว่าเขาเข้ารอบอย่างไร ประเทศเราจะหยุดกันได้สักทีหรือเปล่าคะ คือ พอเวลามีอะไรผิดพลาดหรือไม่สำเร็จ แทนที่จะหา จุดที่เป็นกระบวนการในการปรับพัฒนา แต่ตัวพวกเรากลับมุ่งหาคนผิด จะอีกนานไหมคะ ที่จะเป็นอย่างนี้กัน ประเทศของเราจะพัฒนาไปถึงไหนคะ ถ้าเรายังมี mindset แบบนี้ ติดใจไม่เข้ารอบสิบหกคน ทุกคนติดใจหมดแหละค่ะ ฟิลิปปินส์ก็ไม่เข้า ย้ำนะคะ อิตาลีก็ไม่เข้า ตัวเต็งก็อยู่ในโพลพวกคุณน่ะ พวกคุณไม่ถามกันเองอะ ว่าแต่ก่อนน่ะ มาติดโพลได้ไง ก็ถามกลับกันบ้างเสีย พลังมันต้องมี ช่วงเวลาในการ present ตัวเองเนี่ย คือมันเป็นเสี้ยวช่วงเวลาตรงนั้น มัน turn upside down คนได้หมดเลยนะ คือหมายความว่า flip flop จากมือหน้ามือเป็นหลังมือได้หมด มันเป็นช่วงเวลาที่ต้อง อืม จริงๆ ต้องส่งพลังจริงๆ ต้องมั่นใจในตัวเองเวลาพูดจาอะไรต้อง leadership คืออะไร force for good คืออะไร ไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษก็ได้ พูดภาษาไทยมีล่าม แต่ต้องแข็งแรงพอ จบ บางคนพูดไม่ชัดมาก ภาษาอังกฤษพยายามจะพูดแทรก สอดเข้ามา แต่มีล่ามเอาไว้เพื่อต้องการจะรู้ว่าตกลงคำถามคืออะไรให้จัด และทั้งนี้ก็จะย้ำ ก็จะเปิด สิบหก คนในห้องดำให้ดู รวมทั้งลาวด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะเข้ามาด้วยวิธีการโหวต แต่ก็เปิดทั้ง สิบหก คนให้ดูเลยละกัน ว่าเป็นยังไง เราบอกว่าบางคนไม่สวย เหม็นจะได้เลย บ้งมาก หน้าตาเงี้ยเหรอที่เข้ารอบ สิบหก คน เรากำลังดูถูกคนอื่นเขาเช่นกันนะ เราต้องให้เกียรติเขา ดูก่อนดีไหมคะ ดูก่อนเถอะค่ะ ว่าแต่ละคนเข้ามายังไง แล้วนั่งดูปุ๊บ ก็ไม่ต้องอวย แสดงความคิดเห็นเลยฮะ อ๋อ นี่เข้ามาระดับอย่างนี้ นานาชาติแบบนี้ เขามองหาแบบนี้ ไม่งั้น สามสิบ ปีที่ผ่านมาเราก็จะบอกมงสามอะไรได้มงสามอะไรเราจะได้ แล้วพอไม่ได้ปุ๊บ ขนาดแอนเข้ามาแล้วอะ ปรับบูรณาการหลายๆเรื่อง ณ วันนี้ กลับถูกด่าซะแทน อันเกิดมาจากความไม่พอใจ แต่ไม่ได้ดูความเอาถูกต้อง เอาถูกใจเป็นที่ตั้ง แอนก็รู้สึกผิดหวังกับคนเหล่านั้นนะที่เขียน แต่ไม่เคยท้อใจ ไม่เคย give up แล้วต่อสู้ เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่เบา เรากลับมีจิตเมตตามากกว่าว่า ทำยังไงให้ทุกคนเหล่านั้น เขาจูนถึงข้อมูล แล้วเข้าใจละ ทำร่วมกันยังไงได้พัฒนา แอนก็จะบอกอย่างนี้ค่ะ เข้ารอบ สิบหก คนเนี่ย ที่ไม่ได้เข้าเนี่ย แอนเจอทางแม่ปุ้ย เจอคุณปุ้ย พี่ปุ้ย ก็เจอในงานนะคะ แต่ยังไม่มีเวลานั่งคุยกัน เพราะการนั่งคุยกันเนี่ยก็ต้องระวัง ว่าคนแอบถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยกลายเป็น favoritism นี่ช่วยประเทศไทยกันเองเหรอ อ่ะ คุณลองคิดดูนะ ทั่วโลกก็มองเข้ามา ไม่โปร่งใส เขามองอยู่แล้วว่าคนไทยได้อะไร มากป่ะ มากกว่าคนอื่นไหม เราอะวางตัวเป็นกลางโดยการจะเข้าไปคุยกับพี่ปุ้ยบอกว่า พี่ปุ้ยคะ นี่คือแนวทางนะ ห้องดำเป็นอย่างนี้ อย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง จะแฟร์แล้วจะพูดอย่างนี้เลย เหมือนกันกับการที่เราดำรงชีวิตเลย พูดให้กับทุกคนฟัง ถ้าคิดว่ามันไม่ยุติธรรม ถ้าคิดว่ามันไม่ใช่ พี่ปุ้ยพักก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไร ถ้าไม่อยากทำ แต่ถ้าอยากจะทำ เรียนเชิญเลยค่ะ เราให้แนวทางนี้ แล้วบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ควรจะต้องเป็น แล้วพอได้ปุ๊บ อ่ะ เราได้คนใหม่ ดิฉันไม่เกี่ยวนะ ต้องบอก ต้องวางตัวเป็นกลางอย่างเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟัง ก็ต้องลุ้นลึกๆ เงียบๆเอาเองว่าคนไทยของเราสำเร็จนะ ให้ได้นะ เราเป็นคนไทยอ่ะ ใจเราอยู่กับคนไทยอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเราสวมหมวกอีกใบหนึ่งคือการเป็นเจ้าขององค์กร เราก็ต้องยินดีกับคนที่เขาเข้ารอบ ยินดีกับคนที่เขาได้มงกุฎ ยินดีให้เกียรติเขา พอเราเขาเดินออกมาข้างหน้า แล้วคือเขาเข้ารอบ สิบหก คน ห้า คน สาม คน สอง คนสุดท้าย เราจะนั่งมองคนไทยไม่เข้า เริ่มมีประเด็นฉันเป็นเจ้าของ เธอไม่ให้เกียรติฉันนี่กรรมการ เดี๋ยวรอไล่ออกดีกว่า อืม ดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาพนักงานบางคนออก เอามี่เอาเอาเอมี่กับพอล่าออก ด้วยเหตุผลนี้คือไม่พอใจไม่ถูกใจส่วนตัว คนไทยไม่เข้า มันคืออะไรอ่ะ ทำอย่างนี้มันน่าศรัทธาเหรอคะ ดูสิคะว่ามันคืออะไร ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วถ้าทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ก็จะถามด้วยความถูกต้องเลยบอกว่า ยังอยากจะทำต่อไหม ถ้าคิดว่าแอนตี้ ถ้าคิดว่าสิ่งที่เป็นมาตรฐานของจักรวาลมันไม่ใช่สำหรับคุณ walk away ไปเลยค่ะ ไม่ต้องทำต่อค่ะ เพราะเราจะบังคับตัวเราเอง มาทำในสิ่งที่เราไม่รักไม่ศรัทธาทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องทำ แต่ถ้า ที พี เอ็น คิดว่าฮึดสู้ต่อไป แอนเรียนรู้ละเห็นละ ว่ามันเป็นยังไง criteria ของตัวการให้อย่างนี้ แล้ว สิบหก คนที่เขาเข้ารอบก็เป็นอย่างนี้ อืม อธิบายแนวทาง advising บอกได้ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าทำอย่างเงี้ย ประเทศอื่นที่เขาตกรอบ แอนก็ต้องทำเหมือนกัน เขามาปุ๊บ แอนก็ต้องทำเหมือนกัน แองโกลามา อารูบามา แอนต้องพูดเหมือนกันว่าอยากได้แนวทาง พูดให้ฟัง แต่พูดปุ๊บ ไม่ได้หมายความว่าพอเวลาคุณหาสาวงามของคุณได้ คุณหาสาวงามคุณได้ แล้วฉันจะการันตีว่าคุณจะได้เข้ารอบ คุณจะได้ชนะ ทำอย่างนั้นเนี่ยจักรวาลจะมองไม่เห็นถึงร้อยปีเลยค่ะ มาถึงปีที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ดิฉัน ท่านดำเนินหน้าประท้วงต่อได้เลยค่ะ ดิฉันเป็นหญิงแกร่งอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็พูดก็ไม่ได้อวยตัวเองอีกเอ้าเดี๋ยวพอเวลามีพูดอะไรที่มันคอมพลีเมนต์ปุ๊บเอาอีกละคำพูดอะไรมากันอีกละมันไม่ใช่ เรากำลังจะบอกว่าเราแกร่งพอที่จะสู้กับความถูกต้อง เพราะถ้านำความถูกใจมาเป็นที่ตั้ง ไม่มีคำว่าพัฒนา ไม่มีคำว่า leadership หรือ transformational leadership ไม่มีคำว่า force for good คือการเปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นแรงผลักดัน สิ่งเหล่านี้ถ้าแฟนคลับนางงาม ยังไม่สูบฉีดเข้าไปอยู่ในเส้นเลือด แล้วเราจะเฟ้นหานางงามที่เป็นตัวแทนของเราได้อย่างไรเล่า เราต้องร่วมกันช่วยกันพัฒนา และ winner ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาอยู่บน แปดสิบสี่ ประเทศเนี่ยทุกคนคือผู้ชนะแล้วนะคะ เขาฟันฝ่ามาได้ขนาดนี้ ต้องปรบมือให้เขา หนึ่งเดียวที่ได้มงก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นอะไรที่จะสูดจนกลายเป็นว่าเราเนี่ยเสียใจว่าชีวิตเราคงแบบไม่ได้เท่าเขาแล้ว เปล่า คนที่ได้รองก็ดังกว่าคนที่ได้ตำแหน่งก็เยอะแยะไป กลับไปพัฒนางานตัวเอง กลับไปต่อสู้ของตัวเอง แอนขอเรียนอย่างนี้ค่ะ ยกตัวอย่างตัวเองสั้นๆ แอนล้มมาเนี่ยในชีวิตเนี่ย ไม่รู้กี่ร้อยครั้งเลยนะตั้งแต่เด็ก ไปแข่งขันพูด จะโต้วาทีทำธุรกิจ จะบริหารงาน ล้มลุก ผิดพลาด เสียเงิน สร้างใหม่ พัฒนาใหม่ ขอบคุณ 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 วิชาชีวิตเหล่านั้น ที่ทำให้ฉันเรียนรู้ว่า ฉันควรต้องทำยังไง พอฉันรู้ว่าฉันต้องควรทำยังไง ฉันไปประสบความสำเร็จหนักกว่าเดิม ก็เลยอยากจะเรียนบอกน้องแอนนา บอกว่าแม่ก็เห็นเราหลังเวที น้องก็น้ำตาซึม ก่อนแม่เดินออกไปพูดสุนทรพจน์ น้องแอนนาเนี่ยอยู่ข้างหลังเวทีแม่กอดไปแล้ว หนูทำดีที่สุดแล้วลูก พูดได้แค่เท่านี้เพราะเราก็ยังไม่เห็นอะไร รู้อย่างเดียวเขาประกาศ สิบหก คนไปละ แล้วน้องเขาอยู่ตรงนี้เพื่อรับรางวัล และเป็นรางวัลที่โปร่งใสเพราะทุกคนโหวตให้เขา เวียดนามก็ได้เบอร์สอง คือถ้าไม่ได้เป็นแอนนาได้คนอื่นก็ต้องได้ค่ะ รางวัลนี้มันมีอยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็นว่า เรามองเขาอะเหมือนมองตัวเองในบางช่วง มันผิดหวัง แล้วมีคนเชียร์เยอะคนก็ผิดหวัง เพราะอยากจะได้ แต่เราอยากจะสมหวังกันระยะยาว ให้มองกันอย่างนั้นค่ะ พัฒนายังไงเพื่อให้ชนะระยะยาว นั่นคือสิ่งที่ต้องมอง และตอนนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า competitive advantage คือเราก็ได้ข้อได้เปรียบนะ ตรงที่ว่าแอนก็ให้คำแนะนำเองได้ ว่าเป็นยังไง มองหาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ในขณะเดียวกันคือประเทศอื่นถ้าเข้ามาเราก็ต้องให้คำแนะนำแบบเดียวกันนะ แต่การให้คำแนะนำตรงนี้ของแอนน่ะ มันจะตรงเป้าประเด็น เพราะเราอยู่ตรงนี้ เรามองเห็นองค์กร และคือการจัดสรรให้เรียบร้อย หน้าที่ของเราคือการจัดสรรแต่ไม่แทรกแซง แทรกแซงกรรมการไม่ได้ ทั้งคดีแพ่งคดีอาญาเลยนะคะ แล้วองค์กรที่เป็นตำนาน แล้วคนศรัทธา มันจะอยู่ตรงไหน มันไม่ควรต้องเกิดขึ้นเลย ฉะนั้นอันนี้คือจึงเรียนย้ำแล้วนะคะ นี่คือหัวข้อนี้ว่า ก็จะคุยกับ ที พี เอ็น ว่า ถ้าไม่เห็นถึงความเป็นเหตุเป็นผลที่เราพูด เราไม่บังคับใครค่ะ ไม่ต้องทำต่อเราไม่ว่านะคะ แล้วก็จะพิสูจน์ให้เห็นด้วยว่า แอนจะไม่ขายลิขสิทธิ์นี้ Miss Universe Thailand ให้กับคนอื่นทำ ก็จะให้ ที พี เอ็น ยกเว้น ที พี เอ็น อันนี้คือเขาบอกเขาขอพักนะ ไม่เก็บตังค์ด้วย ไม่ว่ากัน แล้วก็ไม่เก็บเจ้าอื่นด้วยในเมืองไทย ที่มีคนจะเดินเข้ามา ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเขาบอกเขาไม่ทำจริงๆแล้วหยุด ปีถัดไปขออนุญาต ว่าจะมีใครจะทำไหม แล้วไม่บังคับ เบนช์มาร์ค คือมาตรฐานที่สูง ที่มันเป็นหลักสากล ที่มันเป็นความยุติธรรม โปร่งใสที่ทุกคนมองเห็นได้ เพราะเกิดคดีความขึ้นมาปุ๊บ เราชี้แจงให้ได้หมดเลยค่ะ แต่ละคนให้เท่าไหร่และรวมคะแนนโดย อี วาย เท่าไหร่ คนที่กล่าวหา อยากจะเจอกันบนศาลไหมคะ ก็ได้ จะเอาคะแนนเหล่านี้มาโชว์ให้คุณดู แต่คุณกล้าไหมอ่ะ เพราะดิฉันก็เอาองค์กรดิฉันฟ้องกลับเลย ทรัมป์ก็ฟ้องกลับได้ห้าล้านเหรียญสหรัฐ เราพูดตามความถูกใจเราไม่ได้ ไม่เคย แต่ถ้าแม่ปุ้ยอยากทำต่อ แอนอยู่ตรงนี้ ทำเลย ทำยังไงต่อบอกมา พัฒนายังไงจะบอก บนเวทีแห่งความเป็นจริง ไม่มีใครสงสารใครนะคะ การต่อสู้คือการต่อสู้ มีแต่คำว่าต้องเรียนรู้แล้วกลับมาเป็นผู้ชนะให้ได้ เท่านั้น นี่คือโลกแห่งความเป็นจริง This is the real world ปรับจูนกันให้ได้ครับพวกเรา ปรับจูนกันให้ได้เดี๋ยวนี้ แอนขอผลักดันทุกคนขึ้นมา นี่คือข้อที่เก้าจบไป
จบไปแล้วค่ะ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ